สวัสดีครับ ก็วันนี้มีพระมารีวิวให้ชมนะครับ เป็นพระปี 2537 นะครับ เป็นพระเนื้อผงของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ยอดนิยมนะครับ ราคาก็หลักหมื่นนะครับ แบบนี้ ก็มีทางผมก็ยินดีรับเช่านะครับ มาชม องค์พระกันดีกว่าครับ ก็เป็น สมเด็จ นะครับ ซุ้มหน้าบันนะครับ องค์นี้ก็ ค่อนข้างน่ารักนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังรูปเหมือนของหลวงพ่อแพรนะครับ ก็จะมี จีวรแล้วก็เกศาติดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ตะกรุด เป็นตะกรุดทองแดงนะครับ ก็จะมีพวกสายสิญจน์แล้วก็ เม็ดข้าวสารนะครับ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูครับ นี่ครับก็เป็น เม็ดข้าวสารนะครับ ก็เอาพระแท้มารีวิวให้ชมครับ สภาพแบบนี้ผมก็รับเช่าหลักหมื่นนะครับ พี่ๆท่านใดมีก็สามารถส่ง เข้ามาทาง ไลน์หรือว่าข้อความต่างๆครับที่ได้เห็นนะครับ ที่ผมจะลง ทิ้งไว้ด้านล่างครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับหยดเลือดของหลวงพ่อแพรนะครับ นี่ครับ ซุ้มก็เป็นซุ้มหน้าบันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูอีกทีครับ ลักษณะพระนะครับ ก็ จะเขียนคำว่า ไตรแพรครับแล้ว92มาตรครับ ก็คือ รุ่นไตรมาสแพร92นั่นเองครับ แต่ว่า นี่ครับ อันนี้ดูอย่างนี้น่าจะง่ายกว่าไตรแพรครับ92แล้วก็มาตรครับ ไตรมาสแพร92ครับ แบบนี้น่าจะอ่านง่ายกว่าครับ ก็ มิติพระต้องมีนะครับ หน้าหลวงพ่อก็จะ เอกลักษณ์ครับยิ้มแย้มครับ มือทั้งสองข้างก็ มือขวาทับซ้ายนะครับ เอกลักษณ์ของหลวงพ่อแพรนะครับ ก็มาดูขอบตัดกันบ้าง ขอบด้านข้างก็เป็นบล็อกเครื่องนะครับก็ต้องมีรอยตัดของบล็อกนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นรอยตัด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 ครับอันนี้ก็เป็นด้านซ้ายขององค์พระนี่เป็นด้านขวาครับ ก็นี่เห็นไหมครับมีรอยตัดอยู่เหมือนกันครับ ด้านบนก็นี่ครับ รอยตัดแบบนี้ครับแท้แน่นอนครับ นี่ด้านล่างก็มีเหมือนกันครับทั้ง4ด้านมีเหมือนกันหมดครับ มาดูมิติพระหน่อย ก็ สภาพน่ารักดีครับองค์นี้ ก็ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีก็ อยากจะขายก็สามารถส่งมาขายได้ครับผมก็ยินดีรับเช่าครับ ก็เดี๋ยว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ กราบสวัสดีครับ